ขนม lambretta น้ำมันเครื่องแห้ง แห้งเลยใช่ไหมพี่ ติดนะพี่ มันติดหน่อยนึงฮะเออแต่มันเหมือนแบบมันหายไปเยอะอะ ครับ เพราะผม
น้ำมันเครื่องแห้งนะไม่ยอมเช็คออกมาจากกรุงเทพนะ วิ่งมาตั้ง 5-6 วันแล้วเพิ่งจะมารู้ว่าน้ำมันแห้งเครื่องพังพอดี บ้าบอ น่าสงสารจังรถ นี่ดูรถเรา เปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยก่อนมา จัดชุดใหญ่ไปเข้าศูนย์เรียบร้อย สู้ๆนะเจ้า lambretta
เช้านี้มีเหตุอีกแล้วครับ ระหว่างทางเข้าที่พักเมื่อวานนี้ ไฟเครื่องติดค้างที่หน้าปัดมอเตอร์ไซค์พอเข้าที่พักได้พวกเราก็พักผ่อนและให้เจ้าแรมได้พักสักคืนหนึ่งก่อนก็น่าจะหาย ตื่นเช้ามาลองสตาร์ทเครื่องดูสถานะไฟปกติแล้วครับ ไม่มีติดค้าง จึงได้ลองเช็คน้ำมันเครื่องดูก็รู้สึกว่ามันน้อยลงไปมากเลย จึงหาร้านมอเตอร์ไซค์ใกล้ที่พักให้พี่ช่างช่วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เอาจริงๆก่อนออกเดินทางจากกรุงเทพเราก็ได้เช็คน้ำมันเครื่องแล้ว มันก็อยู่ในขีดบนปกตินะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เพราะคิดว่ากลับจากทริปนี้เข็มไมล์ก็จะถึงรอบเช็คระยะพอดี ค่อยกลับไปเข้าศูนย์ทีเดียว อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของเราเอง ลืมคิดไปว่าขึ้นเหนือนี่ใช้พลังงานเครื่องยนต์เยอะมากๆครับ ขึ้นดอยมาหลายดอยเลย ก็ต้องมีการเผาผลาญน้ำมันเครื่องไปบ้างพอสมควรตามธรรมชาติ โดยปกติทุกเช้าก่อนออกจากที่พัก เราก็จะเช็คน้ำมันเครื่องก่อน ครั้งนี้ลืมจริงๆครับ ยังไงแล้วเพื่อนๆ ก็อย่าลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนออกเดินทางกันด้วยนะ แล้วก็มีสำรองไว้ใต้เบาะสักขวดหนึ่งก็ดี เพื่อสุขภาพรถของเรา ขอบคุณพี่ช่างด้วยทั้งที่ตอนแรกพี่เขาไม่กล้าทำรถเรา เพราะไม่เคยทำรถรุ่นนี้ เราก็เดินไปเลือกน้ำมันเครื่องที่ใช้ได้แล้วก็บอกตำแหน่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พี่เขา พี่เขาก็ลุยเลยครับ เดินทางกันต่อได้ไปครับ
Groovy left and move it right in groovy land, yeah. Come on and do it again. Groovy left and move it right in groovy land, yeah. Come on and do it again now. We're both up on our feet. I don't ever wanna leave. Dancing till the sunrise. Move it once, show me please. Move it twice so I can see. Dancing till the sunrise. Until the sun.
เราก็มาถึงยังออบหลวง เฮ้ย น้ำไม่ค่อยมีเลยวะ ไป ค่าเข้า 20 บาท ค่าเอารถเข้าอีก 20 บาท สรุปคนละ 40 บาท 2 คน 80 บาท รถเข้าได้ 200 เมตร ตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เดินต่ออีก 100 เมตร เขาว่าอย่างนั้น ไหนอะ ไปได้ถึงไหนอะ อ้าว หลอกปะเนี่ย ไหนบอกเข้าได้อีกไง
แค่นี้แหละ
นี่ 200 เมตรแล้วเหรอ
ใช่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวออบหลวง แสงน้อยมาก
เขาเล่นน้ำได้ปะวะ
ได้
ได้เหรอ น้ำขนาดนี้เล่นได้เหรอ
ได้ ถ้าอยากเล่น
สำหรับอุทยานแห่งชาติออบหลวงนี้ไม่เพียงแค่ที่จุดไฮไลท์ช่องเขาขาดหรือผาจูบกันที่เราพามาชมกันแล้วนะครับ ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติของดอยผาช้าง ที่ต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ 1.2 กิโล เรียกได้ว่าเป็นดินแดนมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ จากที่ได้ข้อมูลมาก็สมัยโลหะตอนปลายยุคสำริดเลยทีเดียว บริเวณดอยผาช้างด้านตะวันตก มีเพิงผาคล้ายถ้ำที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์โบราณ บนผนังมีภาพวาดช้างด้วยสีขาวและสีแดง จากการสำรวจของนักโบราณคดีกรมศิลปากรยืนยันว่าเป็นครั้งแรกที่พบภาพเขียนโบราณ ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนในเขตจังหวัดเชียงใหม่ พบครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2527 ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็แนะนำให้มานอนกางเต็นท์ฟังเสียงน้ำไหล แล้วก็เดินขึ้นไปศึกษาประวัติศาสตร์ชมธรรมชาติอันสวยงามบนดอยผาช้างกันด้วย แล้วมาบอกพวกเราด้วยว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับ
นี่คือดินแดนมนุษย์โบราณ
คือ
นี่คือ
มนุษย์โบราณ
<laughs>
มนุษย์โบราณก็ได้
เอ๊ะ เอ้า
เสร็จจากออบหลวงแล้วกำลังมุ่งหน้าไปนครสวรรค์ ขณะนี้เที่ยงกว่าเที่ยงครึ่งแล้ว ต้องใช้เวลา 7-8 ชั่วโมง จะถึงกี่โมงแล้วทีนี้ น่าจะต้องมี 2 ทุ่ม บ๊ายบายออบหลวง นี่ออบหลวงเป็นอย่างนี้ตึ๊ด บ๊ายบาย จริงๆอยู่แค่ข้างล่างเล่นน้ำตรงนี้ก็สนุกแล้วเนี่ย เดินขึ้นไปข้างบนทำไมวะ เออนี่แคมปิ้งได้ด้วยเฮ้ยใช้กระเป๋ารุ่นเดียวกันเลย เอาตัวนี้ลงได้ไหม โอ้กางเต็นท์ได้ด้วย อ๋อ กางเต็นท์ได้กางเต็นท์ได้ ออบหลวงเอ้ย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บาย
널 만나기 전 누군가를 위해 노래한 적 없어. 길어지는 대화 속 정신 못 차린 입이 웃고 있어. 모두 말해 내게 꿈깨래 분명 실망할 테니 수빈 무의미해 네 매력.
พระสมเด็จเนื้อปูน พระสมเด็จเนื้อปูน โอ้โห โทษครับ อันนี้พระสมเด็จองค์ที่ใหญ่ที่สุด ในโลก
น่าจะในโลกนะ
널 만나기 전 누군가를 위해 노래한 적 없어. 길어지는 대화 속 정신 못 차린 입이 웃고 있어. 모두 말해 내게 꿈깨래 분명 실망할 테니 수빈 무의미해 네 매력은 또 변화구를 던져. Cause you 그 누구보다 눈이 참 예뻐. Yeah you 그 누구보다 사랑스러워. Yeah you 찾아 헤매이던 내 반쪽. I feel so free. Oh my sweet baby. 널 만나기 전 난 일만 했지. Workaholic lifestyle. 매일 지루했지. 난 쳇바퀴 위에 성실한 햄스터. 너의 등장에 나 비로소 눈 떠 다양한 세상의 색채. 어 너로 인해 변해가.
ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปกันตรงนี้เลยแล้วกันครับสำหรับนครสวรรค์ของเรา เสียดายจริงๆครับ footage ในช่วงเช้าที่พาไปชมเมืองนครสวรรค์ก่อนเข้ากรุงเสียหายหมดเลย ถ้ามีโอกาสไปใหม่อีกครั้งจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันครับว่าเมืองมังกรทองแห่งนี้น่าเที่ยวแค่ไหน สำหรับการเดินทางเหนือสุดแดนสยาม ขี่รถเครื่องไปแอวเหนือของพวกเราก็ต้องขอลากันไปตรงนี้เลยแล้วกันครับ หวังว่าเส้นทางที่เราได้พาไปในการเดินทางครั้งนี้ จะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังจะวางแผนเดินทางขึ้นเหนือไปรับลมหนาวแบบพวกเราในสิ้นปีนี้ ได้ข้อมูลไปไม่มากก็น้อยไร้สาระไปหน่อยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามและรับชมเรามาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องไปปะล่ะของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการเดินทางที่ยังไม่จบไม่สิ้นของพวกเรา บาย
그 누구보다 눈이 참 예뻐. Yeah you 그 누구보다 사랑스러워. Yeah you 찾아 헤매이던 내 반쪽. I feel so free. Oh my sweet baby. 'Cause you 그 누구보다 눈이 참 예뻐. Yeah you 그 누구보다 사랑스러워. Yeah you 찾아 헤매이던 내 반쪽. I feel so free. Oh my sweet baby.